เขาถ่าย video ทำเร็วๆตา
ได้ได้เต้น
เอา
ต้องตาดูให้ดีด้วยไม่ใช่นั้น
อ๋อที่จี้ก็ไม่ทำเอามากรอบทีละ
อ๋อทำได้เร็วเหมือนกันใช้ได้ใช้ได้ ลูกต้องจับให้เร็วให้แม่น
ร้อยเลย
จับไม่แม่นนั่นนะ นี่ลูกซื้อไหม
อ๋อ
ลูกซื้อไหม
ไม่ซื้อเขาให้ เขาแจกไม่
เขาให้ฟรีอ่ะ
แจกทุกคนเลยเหรอ
ไม่ทุกคนบางคน
ทำไมลูกถึงแจก
คนก็เล่นเป็น
แล้วลูกเล่นเป็นเหรอ
ซึ่ง ถึงแค่ออกไปนู่นเขาออกไปโชว์หน้าห้องไม่ออกไปไม่แค่ออกมาถึงมันซึ่งเขาแต่ออกไปแข่ง
แต่ที่พี่ซีนเล่นเป็นนะที่พี่ซีนอ๋อไหม
เขา ตอนแรกไอ้นู่นตอนแรกออกไปก่อนเขาตอนแรกจับมือซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกไม่ได้แต่ที่สองยกมือทีได้จึงไปนั่นจึงไปละเล่น ซึ่งก็ได้
ถึงใครได้มั่งอะ
อัดโมนี่ไม่ได้เอาแต่ว่า น้องบ้านน้องบอลที่ป.5ได้ใบสมัครมาไปแข่ง
เมื่อคืนใครโทรหาไม่รู้นิวนิวริวริวอะไรไม่รู้
เออริว
ริวไหนไม่ใช่ริวยับลองที่ริวยับลองบอกถ้าไม่รับมันมาคุยไม่เพราะไม่ด่ามัน
เดี๋ยวยับลองเลย
มันแบบสอนมันเรา
ด่ายันลูกเพื่อน
เล่นเร็วเลย
ไม่สอนมันวิชาภาษาไทยมันไม่เคยส่งงานซึ่งมันอีแรงกับครูมัน
นี่ตรงนี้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 ตรงควัน ตี รวม อ๋อหนูเดียวเดียวหนูเดียวเดียว
ไม่จำได้อะว่าต้องเล่นตรงไหนขาวกองขาวไหน
อืม
เขามีสเต็ปของเขาวะ
ก็เจอเล่นได้ไหมสปีดสเต็ป
ไหนไหมไหม
เร็วมีสเต็ปใช่ไหม อ๋อท่านสอนแม่เออป่ะนะ
หลวงกองเนี่ย
ลูกคือพระเจ้านุชเอ้ย
ถ้าไม่รู้ ตอนนี้ละนี้
ราคาปืนนะ
เล่นแบบนี้ก็ไม่ติดเกมไหม
เอ้ยไม่ดีเออ
เรียบร้อยเลยมือเดียวนี้
เปิดเสรีอย่างเต็มรูปแบบ
คือที่เล่นคนละข้างไม่มือนะ
AEC ในอีก 3 ปีข้างหน้า เพราะยังมีข้อจำกัดในเรื่องการถือครองที่ดินตามกฎหมายของแต่ละประเทศทำให้ในส่วนของตลาดบ้านจัดสรรยังน่าจะเป็นของผู้ประกอบการไทย